Yeah!
สวัสดีค่ะ มาพบกับ Meme Zab Channal กันอีกแล้วนะคะ เพิ่งตื่นมาอยากกินทุเรียนค่ะจำได้ว่าซื้อทุเรียนทิ้งเอาไว้ สองวันแล้วด้วย ไอเราก็นึกว่าทุเรียนมันจะสุกอ่ะ ก็ไปซื้อมาเป็นลูกนี่เลยค่ะ ไม่แกะไม่เจาะไม่อะไรเลย จิ้ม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 แบบนี้ก็คิดว่าเออโอเคใช้ได้แล้ว สรุปไปเสร็จนะคะ แกะแกะแงะแงะยังไงก็แกะแงะแงะไม่ออกนะคะ นี่เลยค่ะ วิธีกินทุเรียนของแม่มี่นะคะ จัดมันซะ จัดให้มันสาแก่ใจค่ะ เผามันไปเลยหมันไส้มันแรง แต่ว่าเราจะไม่เผามันด้วยไฟแรงนะคะ เราก็จะเผามันด้วยไฟอ่อนๆ ไม่รู้ว่าใช้เตานี้มันจะโอเคไหมอะ เราจะเผาทุเรียนนะคะ เผามันอย่างนี้ละค่ะ หมั่นไส้ เห็นเขาบอกว่าเผาแล้วอร่อย แม่มี่จะลองเผาบ้างค่ะ ดูว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า แล้วมันจะสุกจริงไหมนะคะ คิดว่ารสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เครื่องเครื่อง เครื่องแรงมาก เขาเผาเตาถ่านเราไม่มีเตาถ่านเราเตาแก๊สเลย หรือว่าเราจะใส่เตาอบข้างล่างดี เอาเตาอันนี้ละค่ะ ไม่เตาอื่นละ ค่อยๆเผามันไปทีละนิดเรื่อยๆ ไฟอ่อนๆนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยมาคอยพลิกเอานะคะ ว่าทุเรียนเผาของแม่มี่เผาเตาแก๊สเนี่ยมันจะ work หรือว่าไม่ work นะคะ อุ้ย แลก็คงจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ละ ปรับระดับไฟก่อน ฮึบ ตื่นมาด้วยฤทธิ์ยาที่กินในช่วงตอนกลางวัน อยากกินทุเรียนขึ้นมาทันที เสียใจนิดนึง ตรงที่ทุเรียนไม่สุกนี่แหละค่ะ เผาซะ จังสี่มันต้องเผา จังสี่มันต้องเผา ต้องเผาลูกเดียว ลูกเดียวเด้อจ้า เอาละค่ะ พลิกออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เขามีคลิปทุเรียนเผาเราก็เผาของเราได้เช่นเดียวกันนะคะ กินได้ไม่ได้ไม่รู้ แต่หมั่นไส้ขอเผามันดีกว่านะคะ เปลือกทุเรียนมีความหนาพอสมควรนะคะ ระหว่างที่เอ่อ มีความหิวนะคะ รอกินทุเรียนกินกล้วยไปพลางๆก่อนนะคะเนี่ยค่ะ เก็บกล้วยกินไปพลางๆก่อน กินผลไม้เยอะๆดีนะคะ กล้วยแก้หงุดหงิดได้ มาดูกันค่ะว่าเราจะใช้เวลาเผากี่ชั่วโมงนะคะ เราจะพลิกไปเรื่อยๆทีละนิดละนิดละนิดนะคะ อุ๊ย เอา ถ้า ถ้าเนื้อทุเรียนเผาอร่อยนะคะ ปีหน้าฤดูทุเรียนแม่มี่จะไปเหมาสวนมาแล้วมาก็มาขายทุเรียนเผาอย่างเดียวเลยค่ะ นี่นะคะ นี่เตาแก๊สไม่ได้ล้าง ช่างมัน จิ้มเนี่ยอุ๊ย อุ๊ยร้อนระวังร้อนนะคะ เอ้ยเนื้อเริ่มสุกเนื้อเริ่มสุก ติ๊งติ๊งเนื้อนิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ก็แบบ ทุเรียนเผาอะเนาะ เผานานขนาดนี้ยังไม่ระคายหนามเลยนะคะ นี่ยังไม่ทันได้เข้าผิวทุเรียนเลยค่ะ ยังอยู่ที่หนามทุเรียนอยู่เลยนะคะ ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่าแฮะ อุ๊ย นิ่มได้ที่แล้วนะคะ เราใช้เวลาไปทั้งหมด สี่สิบ กว่านาทีเกือบชั่วโมงอะค่ะ แป๊บ ปิดแก๊สก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปผ่ากันดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ นี่นะคะ ด้วยความเคืองอย่างแรงของแม่มี่จริงๆนะคะ อะไรก็ได้หมดนะคะ แต่ว่าเรื่องทุเรียนนี้ไม่ได้เลยนะคะ ตอนนี้ทุเรียนของเราก็เย็นแล้วนะคะ นี่ค่ะ ทุเรียนเผาของแม่มี่หน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะคะ เอาทุเรียนดิบมาเผามาเลย เอาทุเรียนดิบมาเผามาเลยค่ะ หมั่นไส้มันแรงนะ นะคะ อาจจะมีเปื้อนนิดหน่อยเพราะว่าเราผ่าแล้วอะ แล้วเราก็เอาไปเผานะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันนะคะ ว่ามันจะกินได้หรือว่ามันจะยังดิบเหมือนเดิมนะคะ แต่ก็เปลือกก็แงะง่ายขึ้นนะคะ ไม่ต้องยักแย่ยักยันด้วยค่ะ เพราะว่ามันอ้าเองด้วยนะคะ มันสุกแล้วมันก็อ้าเองนะคะ ไม่รู้รสชาติเป็นยังอุ้ยมันยังมันยังมีความร้อนอยู่นิดนึง นี่นะคะ ก็ระวังระวังนิ้วระวังมือหน่อยนะคะ ถ้าเราเผาอีกนิดมันก็คงจะแหกไปทั้งลูกแล้วค่ะ แม่มี่แกะไม่เป็นนะคะ แต่ก็จะพยายามแหกคือ ไม่ไม่อยากให้มันดำอ่ะ ใช้แรงมากคือแขนไม่มีแรงด้วยอ่ะ เดี๋ยวนะคะ นิดนึง เราจะทำยังไงกับมันดี อืม อืม มันเหมือนอะไรเนาะ ทุเรียนเผาสุกแล้วมันเหมือนอะไรเนาะ มันเหมือนมันเผา นี่ด้านนี้ได้ละ เดี๋ยวด้านนี้อีกด้านหนึ่ง เราก็คงต้องแหกก่อน แหกเพื่อให้มันทะลุหากันก่อน ฟึบ มือก็ไม่มีแรงอ่ะ เดี๋ยวนะคะ ด้านนี้เหมือนไม่มีจะจกได้ ไม่มีต้องจกไปก่อนทีละข้าง โอ้มันยังแข็งข้างในยังแข็งเลยอ่ะ เป็นเกณฑ์ของมันเนาะ ขยักกระแย่กระยักกระแย่ ไม่อยากให้เละก็จำต้องเละไปแล้ว อันนี้ละกัน ปาดเทยแบบนี้เลยนะ นี่ผ่ายากดีนัก ไม่อยากให้ดำๆติดเนื้อ นะคะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย นี่ค่ะเป็นแบบนี้ แต่เราจะหาวิธีแงะยังไงอะ มือมันมีดำไปแล้วอะ มันมีรู้สึกตั้งแต่ป่วยมาการประมวลผลของสมองช้าลงแฮะ แล้วก็ตรงนี้มันแงะยากมากเลยนะคะ มันดิบ ขอชิมก่อน เนื้อดิบแต่มันกระเทาะออกมา อืม รสชาติมันแบบ เหมือนมันปิ้ง เหมือนมันห้านาทีเผา อ๋อ มาด้านนี้บ้าง เนี่ยค่ะ กินมันทั้งดำๆแบบนี้แหละ เสียดาย เรื่องเรื่องอื่นนี่ได้ แต่เรื่องทุเรียนไม่ได้ คุณก่อน อืม อันนี้มีเนื้อ มีเนื้อไข่นิดนึง เหมือนมัน มันเหมือนมันเผาอะค่ะ ถ้าเป็นทุเรียนดิบเผานะคะ มันไม่มีกลิ่นอะ ไม่เกรงใจละ แล้วเราอาจจะเผายังไม่พอก็ไม่รู้อะ แต่ช่างมันพอแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้ว ถ้าคุณป่าไม่เห็นคุณป่าต้องตะโกนว่า อีนี้มันทำอะไรอีกแล้ว เราก็ต้องแจ้งไปหาหมอแล้วบอกว่า หมอหมอหมอเอายาอะไรให้เมียผมกินเนี่ย มันติดแกนด้วยค่ะ มันติดแกนทุเรียน เฉียวมือ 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 กลัว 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 ลงทุนเผาสักนิดนะคะ ก็ยังดีกว่ากินทุเรียนดิบเนาะ หรือเราจะเก็บเอาไว้ก่อน ก็สักประมาณสองวันอะไรอย่างเงี้ย ใส่ถุงแล้วก็แฝนไว้หน้าประตูบ้าน ให้มันร้อนๆ เดี๋ยวมันก็สุกเอง จริงด้วย กินมันทั้งดำๆแบบนี้แล้วค่ะ พี่น้องขา ผ่าไงวะเนี่ย อุ้ย อุ้ย ทุเรียนด้านนี้ เปลือกมันสุกแล้ว อุ้ย มันสุกแล้ว ร่วงด้วย ด้านนี้สุกแล้ว ไปตุ้มเป๊ะเลย แหกง่ายด้วย ฮึบ มือนะมือ นี่ด้านนี้มันสุกแล้วค่ะ สุก แล้ว แล้วก็เมื่อกี้แม่มี่เฉาะไปมันก็เลยดำอ่ะ ขูดนิดนึงก็คงได้แล้ว เวตุ้มเปะ ตะละเละตุ้มเปะ เละตุ้มเปะตะละเละตุ้มเปะ ใครมาเห็นก็ไม่ต้องตกใจนะคะ พรุ่งนี้แม่มี่อาจจะเพี้ยนเพี้ยนไปนิดนึง แต่ก็ยังคงความเป็นแม่มี่อยู่เหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะ เดี๋ยวก็กลับมาเป็นปกติ น่าจะยังมีอีกกลีบหนึ่งเนาะ สรุปแล้วนะคะ ทุเรียนดิบอย่าเอาไปเผานะคะ ไม่ work ค่ะ ทุเรียนดิบเราสมควรมัดปากถุงแล้วก็ตากแดดเอาไว้นะคะ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็สุกนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ ถ้าทำอย่างแม่มี่นะคะ บอกเลยว่ากินไม่ได้ค่ะ เสียเวลาด้วย มานั่งแงะให้อารมณ์เสียอีก แต่ว่าวันนั้นเห็นคลิปใครก็ไม่รู้ว่า เขาเอาทุเรียนไปเชื่อม อืม โอเคเลยค่ะ แบบนี้น่าจะ work กว่าเยอะ ทุเรียนเชื่อม เนื้อแบบ เนี่ยเนื้อแบบเนี้ย เชื่อมก็น่าจะอร่อย แต่ทุเรียนเผาไม่ work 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 เฉพาะทุเรียนดิบนะคะ ไปเผาไม่ work นะคะ แต่ถ้าทุเรียนสุกแล้วไปเผาก็คงจะโอเค อาจจะลดกลิ่นหรือว่า อาจจะมีรสแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย พอ เล่นมาแบบ เละเทะเละตุ้มเป๊ะหมดเลยอะค่ะ เนี่ยค่ะ เละมากคุณป่าไม่เห็นคงโดนด่าอีกแล้วอะ แข้งขาแขนเขินหมดแล้ว ก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนทำลายหลักฐานก่อนนะคะ นี่ค่ะ ทุเรียนดิบเอาไปเผาทั้งดำทั้งไม่น่ากิน ไม่โอนะคะ ไม่ผ่านค่ะ ไม่ผ่าน รสชาติก็ไม่ผ่านนะคะ แต่ถ้าเอาไปเชื่อมก็คงจะผ่าน กลิ่น ไม่มีกลิ่นนะคะ ตอนแรกซื้อมาดมกลิ่นก็หอมอยู่นิดนึงนะคะ เลยคิดว่าคงสุก แต่สรุปเบ็ดเสร็จว่ามันไม่สุก แม่มี่ก็อุตริเอาไปลองเผาดูเหมือนอย่างเคยเห็นในข่าวว่าทุเรียนเผาอร่อยอร่อยอะไรประมาณเนี้ยเบ็ดเสร็จสรุปมันไม่อร่อยอะค่ะ ทุเรียนดิบของแม่มี่เอาไปเผาแล้วมันไม่อร่อยนะคะ เพื่อนๆอย่าทำตามแม่มี่นะคะ เอาไปเชื่อมเราว่าน่าจะโอเคกว่า หรือว่าเอาไปทอดนะคะ หรือไม่ก็ใส่ถุงแขวนตากแดดไว้สักวันหนึ่งเดี๋ยวก็ได้ทานแล้วนะคะ คลิปนี้แม่มี่ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ